สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับรายการพอดแคสต์ครับผมสำหรับ อี พี นี้คือ อี พี หนึ่งเลยนะครับ อี พี แรกเลย เดี๋ยวบอกเลยชื่อรายการก่อนปะรายการนี้คือรายการปรึกษากับผมครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ อี พี แรกมีแบบโจทย์ที่โคตรจะเจ็บจี๊ดเลยครับผมสำหรับโจทย์นี้มีชื่อว่า ไม่จากเป็นก็จากตายครับ ซึ่งโอ้โห คนเราแค่จากเป็นมันก็แบบ ทรมานแบบโคตรจะทรมานแล้วเนาะยิ่งมาจากตายอีกโอ้โห ผมแบบ น่าจะถ้าผมเป็นคนที่แบบเกี่ยวข้องกับน้าตรงนั้นนะผมน่าจะต้องแบบเสียใจมากๆแน่ๆเลยอะ ครับผมวันนี้นะครับ เรามีแขกรับเชิญคนหนึ่งครับผมน้องเป็น หนุ่มหน้าตาดีคนหนึ่งเลยที่อยู่เชียงใหม่ครับ เดี๋ยว มาสัมภาษณ์หัวข้อนี้กันเลยครับ ครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับน้อง
สวัสดีครับผมชื่อไผ่นะครับ ก็ นั่นแหละครับอย่างที่พี่เขาบอกตามหัวข้อ ไม่จากเป็นก็จากตายนะครับ
อันนี้พอจะแนะนำตัวได้ไหมครับ ว่าแบบอยู่จังหวัดไหนอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับก็ผมก็เป็น เด็กบ้านนอกคนหนึ่งครับอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่นี่แหละแต่ว่าไม่ได้อยู่ในเมือง ครับก็อาศัยอยู่กับพ่อแม่ทำงานกับพ่อแม่ครับ
ครับผมหนุ่มเหนือนะครับ ก็ หัวข้อนี้มันเจ็บจี๊ดมากๆเลยครับโหคนเราแบบแค่จากเป็นมันก็ทรมานแบบโคตรจะทรมานแล้วอะแล้วจากตายคือแบบเราไม่ได้คุยกับเขาไม่ได้เจอเขาอีกแล้วอะซึ่งมันเป็นอะไรที่ทรมานมากๆครับผมเอาเริ่มกันเลยครับว่าเป็นเป็นไงมาไงถึงได้รู้จักน้องเขาได้ครับ
ครับก็ ผมก็แบบ ยังไงอ่ะก็เป็นเป็นที่รู้จักของ ของภาคเหนือเยอะพอสมควรอยู่ แล้วก็น้องเขาอ่ะเคยฟอผมมา ตั้งนานละแล้วก็ผมก็เล่นไอจีไปนี่แหละแล้วอยู่อยู่อยู่อ่ะไอจีน้องเขาก็แบบ ขึ้นขึ้นฟีดว่าเออน้องเขาอ่ะฟอผมอยู่อะไรแบบนี้ แล้วผมเห็นปุ๊บผมก็เลยเข้าไปส่องดูก็เห็นว่าเออน่ารักดีผมก็เลยก็เลยฟอกลับ แล้วก็ทักคุยกันครั้งหนึ่งประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วก็เลิกคุยกันครับจนมาถึงช่วงปีใหม่คือคือหลังปีใหม่อะครับ ช่วงวันที่หนึ่งผมได้ไปเที่ยวเชียงราย กับกับครอบครัวนี่แหละผมไปเที่ยวเชียงราย เสร็จปุ๊บกลับบ้านมาผมก็ลง story ว่าเออผมอยู่เชียงรายนะผมมาเที่ยวเชียงรายนะแล้วแล้วน้องเขาก็ทักมาบอกว่า เออทำไมทำไมไม่มาเที่ยวหาน้องบ้างแบบแบบแซวกันอะไรแบบนี้อะพี่ จากหลังจากนั้นผมก็ผมก็คุยกันคุยกันไปเรื่อยๆก็ได้เออตกตกลงคบกัน เพราะว่าเออน้องเขาก็นิสัยดีผมก็ผมก็ชอบน้องเขาด้วยอะไรแบบนี้ แล้วก็คบกันได้ประมาณ เดือนสองเดือนนี่แหละก็เลยตกลงกันว่าจะผมอ่ะจะขึ้นไปเที่ยวหาเขาแบบ ไปเจอกันอะไรแบบเนี้ยตอนนั้นมันเป็นเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็ผมกะว่าผมจะขึ้นไปช่วง วันวาเลนไทน์ก็คือวันที่สิบสี่ใช่ไหม แล้วก็ผมก็ขึ้นไปวันที่สิบสามไปถึงปุ๊บก็ ไปรับ ไปรับน้องเขามาเที่ยวแล้วก็ถึงว่าวันวาเลนไทน์ก็แบบมีของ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 ขวัญอะไรให้กันอะไรแบบนี้พี่ แล้วก็ผมผมไปเที่ยวได้ประมาณสองคืนสามวันแล้วผมก็กลับ กลับปุ๊บก็ แล้วก็อีกเดือนนึง แล้วคือที่บ้านผมอ่ะคือเปิดร้านอาหารอยู่ที่ที่อำเภอฮอดแล้วก็ที่นั่นน่ะมันเป็นร้านอาหารแนวแบบว่า นั่งชิลอะไรแบบนี้อ่ะพี่แล้วก็มันจะมันจะไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นั่นแหละ แล้วผมก็ต้องกินนอนอยู่นั่นผมก็เลยบอกว่า เออมันมันจะไม่ค่อยได้คุยกันนะผมก็บอกงี้ น้องเขาก็เข้าใจผมอะไรทุกอย่าง
เอาแหละครับ จังหวะนี้คือต้องใช้ความ เข้าใจกันอ่ะ เพราะว่า มันเป็นร้านอาหารที่แบบไม่มีสัญญาณใช่ปะต้องเข้าใจกันจริงๆอะถึงแบบจะคบกันต่อจะอยู่กันต่อได้
ใช่พี่มันเป็นแนวแบบร้านอาหารนั่งชิลในในป่าอะไรแบบนี้อะพี่ มันก็ต้องเข้าใจกันหน่อยแล้วช่วงปิดเทอมหนึ่งหนึ่งเดือนสองเดือนนั่นน่ะน้องเขาว่างพอดีแล้วก็เขาบอกผมว่าจะไปหางานทำแต่ผมไม่รู้ว่าเขาทำงานอะไรแบบไหน จนถึงวันวันประมาณวันที่วันที่หนึ่งหนึ่งเมมีนานี่แหละ น้องเขาบอกว่าเออจะไปสมัครงานนะแล้วผมก็โอเคแต่ผมไม่ได้สืบไม่ได้สืบไม่ได้ถามอะไรเพราะว่าผมก็คิดว่าเออดีแล้วที่น้องเขาแบบหาประสบการณ์ทำงานอะไรแบบเนี้ย แล้วก็อีกวันหนึ่งน้องเขาบอกว่าเออจะไปทำงานแล้วนะผมก็ตกใจว่าเอ้ยได้งานแล้วเหรอ ผมก็งงๆนิดนึง ก็เลยอ๋อโอเคโอเคงั้นผมผมก็บอกว่างั้นงั้นตั้งใจทำงานนะ อะไรแบบนี้แล้วก็เขาก็ไปทำงานแล้วเขาก็หายไปเพราะว่าเขาไม่ว่างอะแหละ แล้วก็กลับมาประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งอะพี่ เขาจะกลับเที่ยงคืนตีหนึ่งตลอดเลยแล้วก็ ผมก็เป็นห่วงเป็นห่วงที่ว่า เรื่องขับรถเพราะว่าจากบ้านจากบ้านเขาไปที่ทำงานอ่ะมันห่างกันประมาณหกสิบกิโลเลยแล้วผมเป็นห่วงเรื่องรถเพราะว่าเป็นผู้หญิงขับรถคนเดียวด้วยอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ไม่ไม่กี่วันผมผมมารู้ว่าที่ทำงานน้องเขาอ่ะเป็นร้านเหล้าพี่ เป็นร้านนั่งดิ้งสาวพีจีอะไรแบบนี้พี่ที่น้องเขาไปทำงานแล้วผมแบบว่า ผมคิดแล้วว่าเออผมแบบ รู้สึกว่ามันไม่ชอบ คือที่ไม่ชอบไม่ใช่อะไรนะพี่มันคือผมเป็นห่วงอ่ะแค่เรื่องขับรถอ่ะกลับบ้านอะไรแบบนี้ผมก็เป็นห่วงมากแล้วนะ แล้วก็ผมมารู้ว่าคือทำงานแบบเนี้ยคือมันต้องกินเหล้ากินเบียร์ใช่ไหมล่ะพี่ ผมเลยไปปรึกษาพ่อแม่ผมเพื่อนผม หลายๆคนว่าเอ้ยถ้าแฟนเราทำงานแบบนี้เราควรจะทำยังไงเพราะว่าเรารู้สึกว่า แฟนเราอ่ะมันไม่ปลอดภัยแล้วถ้ามันทำงานอะไรแบบนี้มันเรื่องรถเรื่องขับรถอะไรแบบนี้ผมเป็นห่วง มาก
เฮ้ยพี่จะช็อกตรงไหนก่อนดีอะคือหนึ่งเลยคือน้องขับรถไปกลับแล้วกลับดึกมากด้วยนะแล้วแบบไปกลับหกสิบกว่าโลอะกลับมามันก็แบบ โหมันไกลมากๆเลยนะมันร้อยยี่สิบกว่าโลเลยอะแล้วน้องต้องไปกลับทุกวันแล้วก็ประเด็นที่สองคือน้องทำร้านเหล้าอันนี้พี่ก็เข้าใจนะว่าแบบหลายหลายงานปัจจุบันก็คือมันมันเปิดกว้างแต่ว่าถ้าเป็นคนรักของเราอะในมุมมองของบางคนมันอาจจะแบบยังรับไม่ได้ว่าแบบแฟนเราไปทำงานแบบนี้แบบนี้แบบนี้เราแบบ อาจจะห่วงของเรานี่แหละเราพี่เข้าใจ
ใช่พี่แต่ผมก็แบบผมก็เข้าใจเข้าใจน้องเขาแล้วผมก็เลยแบบใจกว้าง ใจกว้างให้น้องเขาทำเลยแต่ผมไม่ได้ผมไม่ได้ห่วงเลยนะเรื่องผู้ชายอ่ะผมเป็นห่วงที่ว่าเรื่องขับรถเรื่องอะไรแบบเนี้ยหลายๆอย่างเพราะว่า เวลาที่น้องเขาถึงบ้านอ่ะตีหนึ่งตีสองทุกวันเลยพี่และประมาณวันที่เจ็ดมีนาพี่ผมตกลงกับเพื่อนว่าจะไปเที่ยวเชียงใหม่กันสองคืนสามวันแล้วก็พอถึงวันนั้นปุ๊บ คือเขาก็ทำงานแบบเนี้ยทุกทุกวันทุกวันผมโทรหาแฟนผมแล้วก็ผมเลยตัดสินใจบอกเขาน้องเขาไปตรงๆว่าเออคือพี่ไม่ชอบนะ คือคือเลิกทำได้ไหมคือเลิกทำได้ไหมคือพ่อแม่ที่ผมไปปรึกษามา เขาบอกว่าถ้าเขารักเราจริงอ่ะเขาจะเลือกเราเขาจะหยุดเพื่อเราอะไรแบบนี้ผมก็เลยตัดสินใจถามบอกกันไปตรงๆเลย สรุป น้องเขาบอกว่าขอเวลาเดือนเดียวก็คือว่า ขอเวลาเดือนเดียวเพราะว่าเขาจะเก็บเงินมาหาผมที่เชียงใหม่เขาบอกงี้เขาให้เป็นผลแบบนี้ผมก็เลยแบบว่า ใจกว้างให้อยู่แล้วว่าเออ ทำงานไปเถอะแล้วผมก็บอกไปคำเดียวว่า เธอทำได้นะแบบ มันห้ามกันไม่ได้หรอกเรื่องผู้ชมผู้ชายอ่ะคือพี่เข้าใจทำงานแบบนี้แต่ขออย่างเดียวอย่าต่อคือทำงานคือทำงานถ้าต่อปุ๊บถ้าพี่รู้อ่ะพี่ก็รับไม่ได้อะไรแบบนี้ แล้วคือคุยกันเสร็จปุ๊บน้องเขาบอกว่าเออขึ้นมาหาได้ไหม เขาบอกงี้ขึ้นมาหาก็คือตอนนั้นอ่ะผมอยู่ในเมืองเชียงใหม่ แล้วน้องเขาบอกว่าขึ้นมาหาเขาอ่ะที่เชียงรายได้ไหมก็คือระยะทางประมาณสองร้อย สามร้อยกิโลนี่แหละพี่ แล้วก็ต่อจากเมื่อกี้นะพี่คือก็ คือตอนแรกอ่ะผมก็กะว่าผมจะกลับ จะกลับอีกวันหนึ่งนี้ใช่ไหมแต่ถ้าผมขึ้นไปเชียงรายอ่ะผมต้องกลับอีกวันหนึ่ง ซึ่งผมต้อง คิดอะไรหลายๆอย่างว่าเออผมจะไปดีไหม ตอนแรกผมบอกว่าผมไม่ได้ไปผมปฏิเสธแล้วก็ คุยกันไปคุยกันมาก็คือน้องเขาอ้อนอ้อนแบบอ้อนผมมากๆว่าเออมาเถอะมาเถอะอะไรแบบนี้ผมก็เลยตกลงตกลงว่า ไป พอผมตกลงว่าผมจะไปผมก็ไปเลยตอนนั้นผมก็ขับรถจะขึ้นไปเชียงรายเลย แล้วก็ ผมคิดได้ว่าเอ้ยผมไปไม่ได้เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าผมไปคือตอนคือสมมติว่าวันนี้ เที่ยงใช่ไหม เที่ยงปุ๊บถ้าผมขับจากจากเชียงใหม่เที่ยงเนี่ยผมจะไปถึงในตัวเมืองเชียงรายอ่ะประมาณห้าโมง มันมันค่อนข้างแบบ ดึกเอ้ยค่ำเลย ค่ำเลยแหละแบบ เย็นๆอ่ะ แล้วคือถ้าผมไปถึงตอนนั้นตอนเย็นงี้ใช่ป่ะผมก็มีเวลาอยู่กับน้องเขาอ่ะแค่คืนเดียวเพราะว่าตื่นเช้ามาปุ๊บผมต้องตีรถกลับจากเชียงรายมาเชียงใหม่อ่ะแปดโมงเช้าเลย ตอนนั้นผมก็โทรไปบอกว่าเออพี่ไม่ได้ไปแล้วนะน้องเขาก็งอแงงอแงแบบอ้อนอ้อนอ้อนผมก็สงสาร สรุปคือไม่ไปคือตอนนั้นผมไม่ไปไม่ไปหาน้องเขาละผมก็เลยกดวาง กดวางปุ๊บแล้วมันมีจังหวะหนึ่งอะพี่มันเหมือนแบบเป็นเซนส์หรือว่าอะไรสักอย่างอะผมก็ไม่เข้าใจนะ ผมไม่เคยเป็นแบบนี้เลย พอผมตกลงกันว่า โอเคพี่ไม่ไปแล้วนะน้องเขาก็โอเคเข้าใจผมผมก็เข้าผมก็ ขอโทษน้องเขาว่าเออไม่ได้ไปอะไรแบบเนี้ยพอวางเสร็จปุ๊บไม่ถึงสองวิพี่ ผมคิดมาในหัวเลยว่าผมต้องไปคือกูต้องไปอะไรแบบเนี้ย ผมก็เลยพิมพ์แชทว่าเอองั้นพี่ไปนะ ผมไปถึงนู่นประมาณห้าโมงครึ่งก็ไปรับก็อยู่กันปกติแล้วก็พากันไปเที่ยวสักแป๊บนึงแล้วก็มานอนกลับมานอน นอนตื่นเช้ามาวันที่วันที่แปดนะนะพี่ ตื่นเช้ามาวันที่แปดแล้วก็ผมก็เลยแบบว่า จะกลับเลยผมก็เลยไปส่งที่น้องเขาที่บ้านเสร็จปุ๊บผมก็เลยตีรถกลับ พอตีรถกลับอ่ะพี่ พอผมไปถึงปุ๊บผมก็ใช้ชีวิตอยู่กับน้องเขาคืนเดียว แล้วก็ดูหนังกัน เรื่องเรื่องไททานิกอะพี่เพราะว่ามันเป็นหนังเก่าไงคือผมก็ไม่เคยดูน้องเขาก็ไม่เคยดูก็เลยว่าดูดูกันในโทรศัพท์นี่แหละ ดูกันเสร็จปุ๊บผมหลับก่อนเพราะว่าผมขับรถเหนื่อยแบบแบบอยู่ๆก็ผมก็งีบหลับไปเลยเงี้ย หลับหลับข้างๆน้องเขาเนี่ย แล้วตื่นเช้ามา ผมจะกลับแล้วแล้วน้องเขาบอกว่า เออขออยู่กับเขาอีกคืนได้ไหม เขาคือคือแฟนผมพูดแบบนี้เขาเขาพูดอ่ะ เขาก็อ้อนผมอ้อนผมแล้วผมก็บอกว่า ผมอยู่ไม่ได้แล้วผมเขาอยู่ไม่ได้ เขาต้องกลับแล้วเขาต้องกลับไปทำงานที่บ้านเพราะว่า เขาต้องมีเขาต้องรับผิดชอบอะไรอะไรอะไรหลายๆอย่างที่บ้านอยู่สุดท้ายน้องเขาก็เข้าใจผมอยู่ดีแล้วผมก็ไปส่งน้องเขาที่บ้าน แล้วผมก็ตีรถกลับจากเชียงรายแปดโมงอ่ะมาถึงบ้านมาถึงบ้านผมที่เชียงใหม่อ่ะ ถึงสี่โมงเย็น ใช่ก็คือออกจากเชียงรายแปดโมงเช้าผมมาถึงบ้านที่เชียงใหม่ผมอ่ะสี่โมงเย็น แล้วก็สักประมาณห้าโมงเป็นเวลาเป็นเวลาเดิมตลอดที่น้องเขาจะ บอกบอกว่าบอกผมว่าเออเขาจะไปทำงานแล้วนะ แล้วผมก็บอกตลอดว่าเออขับรถดีๆนะ เป็นห่วงอะไรอะไรหลายๆอย่างผมก็บ่นบ่นบ่นของผมไปนั่นแหละตามภาษาแฟนที่แบบเป็นห่วงอะไรแบบนี้พี่ แล้วน้องเขาก็ไปทำงานปกติ แล้วก็สักประมาณห้าทุ่มระหว่างที่ผมรอน้องเขาอ่ะผมก็หาอะไรดูดูดูไปเรื่อยอะไรแบบเนี้ยแล้วคือคืนนั้นประมาณห้าประมาณห้าทุ่มผมก็บอกว่า ผมก็ทักไปถามว่าเออ เลิกงานหรือยังและสักประมาณเที่ยงคืน น้องเขาตอบกลับมาว่าเออกำลังเก็บของเก็บจานช่วยพี่เขาอยู่เดี๋ยวก็กลับแล้ว แล้ว ตีหนึ่งอะพี่เขาโทรเออเขาทักมาบอกว่า เอองานเลิกงานแล้วนะแล้วสักประมาณตีหนึ่งสิบห้า โทรมาหาผมแล้วผมก็รับคือตอนนั้นผมหลับไปแล้วแล้วผมก็รับว่าเออ บอกน้องเขาบอกผมว่า จะจะกลับแล้วนะผมก็เลยบอกบอกเหมือนเดิมเลยทุกวันว่า เออขับรถดีๆนะถึงบ้านแล้วบอกพี่ด้วย อะไรแบบนี้ก็คือโทรเสร็จปุ๊บวางปุ๊บ ผมตื่นมาเจ็ดโมงเช้าผมก็บอก morning ปกติแล้วสัก ผมก็เล่นโทรศัพท์รอน้องเขา บอก morning ผมกลับอะไรแบบนี้พี่เหมือนเหมือนทุกวันอะ ใช่ สรุปคือผมเล่นโทรศัพท์ไปแล้วก็ อยู่ๆพี่มีข้อความเด้งขึ้นมาว่าเออคือน้องเขาไม่อยู่แล้วนะคือน้องเขาชื่อเฟิร์สพี่ แฟนผมชื่อเฟิร์สแล้วผมเขาบอกว่าเฟิร์สไม่อยู่แล้วนะแล้วผมก็ งงๆพี่แบบเฮ้ยจริงหรือเปล่าขอให้ไม่จริงขอให้ไม่จริงผมก็พูดพูดเพ้อไปอย่างเงี้ยพี่แล้วผมก็รีบรีบติดต่อไอ้คนที่บอกผมบอกว่า ผมก็ทักไปว่าพี่เรื่องจริงไหมแล้วเขาก็โทรมา แล้วเขาก็บอกผมว่า น้องใช่ใช่แฟนของเฟิร์สไหม ผมก็บอกว่าใช่แล้วเขาก็บอกว่าทำใจดีๆนะน้องเฟิร์สเสียแล้ว
จาก
แล้วผมก็แบบ
จะ
มันไม่จริงใช่ไหมพี่
ได้ไปหาอีก จากนี้เราต้องจากกันโดยสมบูรณ์
แล้วผมก็ร้องไห้เลยจังหวะนั้นผมร้องไห้ไปสามชั่วโมงอ่ะ แล้วผมก็ไปหางาน ไปหาน้องเขาที่เชียงรายคือผมรู้ปุ๊บผมก็ บอกพ่อแม่ว่าเออผมผมจะขึ้นไปเชียงรายนะแฟนผมเสียผมก็เลยขึ้นตีรถขึ้นไปวันนั้นเลย แล้วผมมารู้ทีหลังว่า ตอนที่น้องเขาเสียเนี่ย เขาบอกกับเพื่อนเขาว่าเออกูอยากกลับบ้านคือเพื่อนคือตอนนั้นอ่ะเพื่อนเขาบอกว่า เออนอนนอนบ้านกูไหมคือนอนบ้านกูในเมืองอะไรแบบนี้แต่เขาบอกว่ากูอยากกลับบ้าน มันไม่คือแฟนผมอะไม่ยอมนอนบ้านเพื่อนคืนนั้นอะ เขาก็เลยขับรถกลับ ก่อนจะกลับอะเขาโทรหาผมใช่ไหมตอนตีหนึ่งสิบห้าเขาโทรหาผม แต่ตอนที่รถเขาชนนะพี่ประมาณตีหนึ่งครึ่งอะพี่หลังจากที่โทรหลังจากที่วางกับผมไปได้สิบห้านาทีอะพี่ มัน มันเป็นความรู้สึกที่แบบ ไม่รู้อ่ะพี่มันมันตื้อมันมันตื้อไปหมดเลยอ่ะพี่มัน <laughs> ไม่รู้ไม่มีอะไรคำอธิบายไหนๆบอกเลยว่าเออ เราเพิ่งบอกไป อีกสิบห้านาทีเขาก็เสียเขาก็จากผมไปอะไรแบบนี้พี่ เรื่องเรื่องทั้งหมดก็มีแค่นี้แหละพี่ผมก็ ปัจจุบันผมก็ทำใจได้แล้วผมก็เออชีวิตคนที่อยู่ต่อก็ต้องเดินหน้าพี่ จากเป็นอะ จากเป็นถึงเราจะเจ็บแค่ไหนถึงเขาจะทำเราเจ็บแค่ไหนอะ เรายังเห็นหน้าเขาได้นะเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนมีพี่ผมบอกผมบอกแบบนี้เลยแต่ถ้าจากตายอะ คำลาสักคำอะพี่ ผมยังไม่ได้บอกเลยเขายังไม่ได้บอกผมเลย เขาหายอยู่ๆเขาก็หายเขาก็ทิ้งผมไปเลย ไอคนที่แบบทิ้งทิ้งจาก ทิ้งแต่ว่าเขายังมีชีวิตอยู่เงี้ย เชื่อเถอะ เรายังเห็นหน้าเขาอยู่พี่ แต่ถ้าจากตายนี่ไม่มีโอกาสแล้วนะพี่ ยังไงก็เถอะชีวิตนะพี่คนที่โดนทิ้งเนี่ย แล้วเขายังมีชีวิตเนี่ย สู้ต่อเถอะ ขนาดจากตายผมยังสู้ต่อได้เลย ผมให้กำลังใจทุกคน ผมได้บทเรียน จาก ที่แฟนผมเสียเนี่ยผมได้บทเรียนอะไรหลายๆอย่างผมได้เห็นเพื่อนผมว่าเพื่อนแท้ผมเนี่ยที่อยู่ข้างๆผมจริงๆเนี่ยมีไหม อะไรหลายๆอย่างผมขอไม่พูดแล้วกันเรื่องเพื่อนผมนะ ครับก็แค่นี้แหละ ชีวิตเราก็ สู้ต่อพี่
ใช่ครับทุกคน เราต้องสู้ต่อนะครับ ไม่ว่าจะจากเป็นหรือว่าจากตาย ผมว่าทุกคนสามารถผ่านเรื่องนี้ไปได้ครับ แต่ก็คงต้องใช้เวลา มันก็แล้วแต่คนด้วยว่า จะใช้เวลานาน หรือไม่นาน ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับน้องไผ่นะครับ สู้ๆครับ และทุกๆคนครับ พี่ก็ขอขอบคุณเรื่องราวดีๆมากๆเลยครับ อี พี นี้คือแบบเป็น อี พี แรกและ อี พี ที่แบบน้ำตาไหลแบบไม่ไหวขนาดพี่คนฟังยังน้ำตาไหลอ่ะนี่แหละนะครับความรัก บางคนไม่ได้หวังอะไรเลยนอกจากเวลาอยู่ด้วยกันแล้วก็จริงอันนี้ผมก็เคยผ่านมาแบบบางคนก็ไม่ได้หวังอะไรเลยอ่ะไม่ได้หวังแบบว่าต้องเอาอะไรมาให้แค่หวังว่าแบบอยากอยู่ด้วยกันอ่ะแล้วเขามาเป็นห่วงอ่ะมันเป็นความเป็นห่วงที่เป็นห่วงจริงๆอ่ะ เป็นห่วงว่าเขาแบบ จะปลอดภัยไหม เขาจะดูแลตัวเองได้หรือเปล่า เขาจะเจ็บหรือเปล่า เราสู้ๆกันดีกว่าครับ ขอบคุณเรื่องราวดีๆจากน้องไผ่มากๆเลยนะครับ ขอบคุณสายน้องไผ่มากๆครับวันนี้แบบ ตื้นตันใจมากๆที่แบบมีเรื่องราวดีแบบนี้มาเล่าให้แบบให้ได้ฟังอะไรเงี้ย ก็อย่าลืมมาติดตาม อี พี หน้านะครับเดี๋ยว อี พี หน้าจะมีตอนไหนมาเดี๋ยว ผมจะหาคัดสรรตอนที่มันเจ็บจี๊ดๆมาให้ทุกคนได้ฟังครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับเจอกันใหม่พอดแคสต์หน้านะครับ อี พี สองครับผม